ร ไลฟ์สดสนทนาธรรมกับ แม่ชีสมพิศนะครับ ก็ขอเช็คสัญญาณหน่อยนะครับ สัญญาณชัดไหมเอ่ย นะครับ สัญญาณ TikTok ไม่ได้ดี ครับก็สวัสดีแม่อย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับ ก็วันนี้ สนทนาธรรมกับแม่ชีสมพิศนะครับ วัดป่าบุพาราม ตำบลห้วยเตยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมี ทอดพระป่าสามัคคีนะครับ วันนี้แม่ชีก็ ห่อข้าวต้มนะครับห่อข้าวต้มแล้วก็มี ญาติธรรมมาช่วยห่อนะครับ ก็ เข้ามาก็คนเยอะแยะเลยนะฮะวันนี้ นะครับ ครับ ก็ วันนี้ ก็ตั้ง หัวข้อนะมันก็ ธรรมะมันก็มีสายตรงสายเอกก็คือ การมุ่งสู่ นิพพานนะก็มี ก็คือเส้นทางที่ ของแม่ชีก็คือ การเจริญ สติปัฏฐานสี่ใช่ไหมครับแม่
ใช่
ครับ เป็นไงครับแม่วันนี้เหนื่อยไหมฮะ
ไม่ได้นอนแต่เมื่อคืน
อ๋อไม่ได้นอนเลยนะฮะ
ไม่
โอ้นะ ไม่ได้พักผ่อนแต่เหมือนคน นะฮะเรี่ยวแรง กำลังไม่ตกเลยนะแม่
มันร้อน
แต่มันร้อนนะครับแม่ เอาอบอ้าวนะฮะ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณเอ๋นะครับ สวัสดี ทาง YouTube นะฮะ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนนะฮะแม่ เริ่มกวาดก็เลยแม่กวาดหมดเลยใช่ไหมฮะ รอบๆเนี่ยโอ้โห
แล้วมาติดปอกกล้วย
ครับ
กล้วยสองถุงปุ๋ย ปอกแล้ว
กล้วย
แม่ด้วย
กล้วยก็ปอกคนเดียว
โอ้คนเดียวทำคนเดียว
โอ้
ตั้งแต่ เมื่อคืนไม่เขาไม่เบาไม่ออกไปทำวัด นั่งปอกกล้วย
ครับ
แล้วก็ตีหนึ่งก็มาปอกต่อ
ครับ
คือเขามาห่ออย่างเดียวแม่เป็นคนทำอย่างเดียว
ครับ ครับ แม่ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้
แม่น
เขาก็มาห่อ นะฮะ
พอแล้วมันสุกเขาก็ไปเนี่ย
ครับ
ก็ให้หม้อนึงไปแล้ว
<laughs> ทุกอย่างนะตั้งแต่แรงกาย
น้ำขนมจีนคนนั้นเขากลัวเขาไม่ได้ทำเขาทำมา
ครับ ทั้งแรงกายแรงใจแรงเงิน นะฮะ โอ้
ไม่เหนื่อยแต่คนอื่นเขาเหนื่อยอยู่ แต่
ครับ
เป้าก็มา
ครับอ่านชื่อไม่ออกขออภัยนะครับ ครับนะฮะ คุณเอ๋บอก อนุโมทนาสาธุกับคุณแม่ครับ
จ้ะ
นะฮะ
แม่ชี้ไม่ได้แม่บอกว่า มาข้าวนึงพอกิน
ครับ
แล้วก็ปล่อยเองสอยเอง
ครับ เดี๋ยวก็ต้อง
ผัด
กับข้าวที่วัดทำเองใช่ไหมฮะแม่หรือว่า
เออนี่แม่ครัวทำ
อ๋อฮะ
นี่แม่ครัว
แม่ครัวนะฮะ
แม่
เราไม่ได้สั่งมาจากข้างนอกนะครับแม่
เออ
ทำเอง ชีวิตแม่ชีนะฮะไม่ใช่ว่า เห็นว่าอยู่วัดแล้วจะ สบาย
มันก็ขึ้นกับคนนะ
ครับ ครับแม่
ขึ้นกับคนที่จะทำเฉยๆ
ครับ
ถ้าคนที่จะทำมันมีสิ่งที่จะทำ
ครับ
ถ้าคนที่จะไม่ทำมันไม่มีสิ่งที่จะทำไม่ใช่ว่าจะทุกคนจะเหมือนแม่
ครับ ครับ
เขามาเขาก็มาอยู่
ครับ
เขามาแล้วเขาก็ ไปอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ
ก็เขาเคยอยู่ที่นี่แหละแต่พอมาปั๊บเขา
ครับ
ก็มาช่วยทำนี่ นิดหน่อยเขาก็ไปนอนไป
ครับ
ดูลายดูอะไรเขาแบบเนี้ย
อืม
<laughs>
นะ
มันขึ้นอยู่กับคนด้วย
ครับ นะ
แต่คนอย่างเนี้ยไปอยู่ไหน มีแต่คนเรียกหา
ครับ
นี่คือความจริง ทุกวัดเลย ขอแม่อยู่ต่อตลอดแต่แม่ไม่อยู่
ครับแม่
ต้องชุมชนเขาก็มาขอแม่
ครับ
แม่ก็บอกว่าไม่
ครับ นะ
เพราะว่าเขาเห็นเราแล้ว
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาจะขอเลยนะ
ครับ
เราอยู่กับเขาแต่ละที่นี่
ครับ
หลายปีแล้วนี่นะ
อืม อยู่แล้วอยู่แล้วแบบ
อยู่แล้วผลมันเกิด
ครับนะ
ป่าไม้เขียวชอุ่มอะไรเต็มหมดวันนี้
ครับ
อะไรอะไรก็ทำทุกอย่างวันนี้
ครับ
มันก็ เขาขาดเราดูเหมือนจะ มันต่างกันกับคนอื่นอยู่
ครับ คุณชาลิดานะอนุโมทนาสาธุค่ะแม่ชีนะ ครับ
ตรงนี้
ครับ
ในช่วงแม่อยู่เนี่ยแม่จะเพาะต้นยางนา
ฮะ
5,000 6,000 ต้นแม่นี่แหละทำเห็นว่ามันละแม่ไปอยู่มันก็เป็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับรอบๆนี่เป็นป่าไปหมดเลยนะฮะ
ต้นยางนาที่จริงมันตายหมดสิไอ้พวกเนี้ยเห็นบ่
เนี่ยจะ ให้ดูนะนี่คือ เป็นป่าเลยนะฮะ
เป็นต้นน้อยหนาไม่เอาเม็ดลงไปปลูกเห็นบ่
ครับ
เอาเม็ดมันไปปลูกแล้วเสียบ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 เลย
ครับ ครับ
คือฝนตกนี่กูลงอย่างเดียวกูไม่กลัวอะไรละ
นะฮะ สวัสดีทาง YouTube ทั้ง33แล้วก็ ทาง TikTok นะครับ TikTok ยังไม่ค่อยเข้ามานะฮะก็ เนี่ยนะฮะธรรมะ อยู่กับความรู้สึกนี่แหละฮะคือ เวลาที่แม่กวาดเนี่ย ภาวนายังไงฮะบางทีคนที่ไม่รู้อยากจะ
มันนะ ไม่เข้าใจ
ครับ
มันก็ภาวนาตามอาการเคลื่อนไหวไง
ครับ
อย่างกวดนี่ก็กวดเนาะกวดเนาะมันก็เนี่ยเห็นไหมอยู่กับปัจจุบัน
ครับ
มันก็เป็นบุญนะ
ครับ
ที่แรก มันก็ทำร่วมกันมาตั้งแต่วันเข้ามาปฏิบัติแรกเลย
ครับ
พอหลวงพ่อท่านบอกว่าให้กำหนดย่อยด้วยเด้อ
ครับ
แม่ก็ละทำตั้งแต่วันนั้นแต่มันก็ทำทันหน่อยทันบ้างไม่ทันบ้างอย่างเนาะที่แรกเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้เอาไปมามันก็เปลี่ยนของมันเอง
ครับ
แต่แม่ย้อนกลับมาจากการปฏิบัติ แม่ไปหนองเชียงทุนใช่ไหม
ครับ
กลับมาถามคนอื่นเขา ไม่ได้อะไรแม่ก็ถามว่า กำหนดย่อยไหมเขาบอกว่าไม่
ครับ ครับ
มันผลเลยมันเลยไม่เกิด
ครับ
เพราะว่ากำหนดย่อยเนี่ยมันมาก วันนี้ถ้าเรากำหนดย่อยก็ได้กำหนดหลักก็ได้
ครับ
มันจะเป็นโอโต้ไป
ครับ
แม่อยู่ที่นี่9 เดือน ไปอยู่ที่ นี่โอโต้แต่แม่ไม่
ครับ ครับ
เอาไปมามัน
นี้อากาศอบอ้าวมากนะครับที่ มหาสารคามนะ ก็นี้อยู่ใต้ร่มไม้นะเรียกนี้อยู่ใต้ร่มไม้นะเรียกต้นมะค่าแต้นะบ้านผมก็เรียกมะค่าแต้นะเสียงสะดุดเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไมค์กับแม่นะครับ
แม่มาคาเฟ่
เสียงสะดุด ยังสะดุดอยู่ไหมครับ สัญญาณสะดุดอ๋อ สัญญาณไม่ค่อยดีใช่ไหมฮะ ก็ อุตส่าห์หาสถานที่แล้วนะฮะคิดว่าดีแล้วนะฮะก็ ไม่เป็นไรครับเอาเท่าที่ได้นะฮะ ก็ สะดุดนะฮะ สัญญาณสะดุด สวัสดีครับ สัญญาณสะดุดใช่ไหมฮะ คือสัญญาณมันอยู่ ในป่านะบางที ก็มีขึ้นมีลง ฮะ ก็ตามสภาพ วันตั้งแต่ เนี่ยที่เห็นสะอาดสะอาดด้านหลังนี่ฝีมือแม่ทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ตรงกุฏิหลวงพ่อก็แม่ใช่ไหมฮะนั่นนะฮะเห็นไหมฮะ ไปทั่วหมดเลยนะฮะ
5 วันละกวดเลย
ครับ
กวด5 วันเลย
ครับ
ตอนเช้าก็รีบจะไปเอาข้าวขึ้นโต๊ะ
ครับ
กว่าจะล้างจานเสร็จไปวันนี้ ก็ยังไม่มีใครอยู่ใช่ไหม
ครับ
ต้องจะเรา
ครับ
พระมีคนเขาก็อยู่ในกุฏิกันนะ
ครับ
มันก็เลยมาตกแม่ชีคนเดียว
ครับ
ก็อยู่อย่างนี้ของแม่จัดให้เลย
ครับ
อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เมื่อก่อนมันจะเดินไปไหนได้มันมีแต่ป่าทั้งนั้นเห็นว่าแม่ทางเห็นมองไปเห็นหมดถ้าแม่อยู่ในมองตรงจุดไปหมดเลย
ครับ นะ เดี๋ยวหน้าฝนก็ต้องไปหาต้นไม้มาปลูกอีกนะฮะ
ชวนเราเด็ก
ครับ
เอ้าที่หลอกคนนั้นย่ายก็ไม่เห็นว่า
ครับ เนี่ย ป่าสงบมากนะครับที่นี่นะฮะแล้วก็ห่างไกลจาก บ้าน
มันเป็นกิโล
เรือนจะเข้ามาเป็นกิโลฮะ ถึงว่านะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเด้
ไป ครับ หลวงพ่อไป ถามสัญญาณ Wi-Fi แล้วเขาบอกว่ามันอยู่นอกเขตพื้นที่เขาก็ไม่มาให้
มันโล เลยโลกว่าเขาไม่เลยมาถ้าโลนึงเขามาแต่มันโลกว่าไป
ผาอยู่ที่ วัดบ้านหัวนานะครับวัดป่าบุพารามนะฮะตำบล ห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามนะครับ คุณดาบอกเดี๋ยวหนูไปช่วยครับ นะสาธุครับคุณดานะฮะ
มัน
คุณเฉลิมบอกว่ากิเลสทดลองใจ ทดลองใจหนักเอาการครับว่างั้นนะฮะ ผมไม่อยาก พบปะผู้คน มันไปแนว เบื่อครับมา
มันเป็นกัน
ครับ
มีแต่อยากออกอย่างนี้ดอก
ครับ
ไม่ค่อย
คุย
มันอยู่กับเขาไม่ได้
คุยก็คุยได้ นะแม่
คุยได้แต่มันไม่
แต่มันจะไม่คุยจ้อแจ้
บอก
<laughs> คุยเสร็จมันบางทีเห็นคนคุยจ้อแจ้เราก็ไม่อยาก
บอก
มันก็จะไม่อยากคุยจ้อแจ้ มันหา
อันนั้นนี่ก็เหมือนได้ยินแต่แม่งอันนี้เห็นบ่
ตรงนี้มัน
ห้อง
ครับ ตรงนี้มันจะเป็นนะเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางของภาคอีสาน
อยู่ศูนย์กลาง
นะฮะ ไปทางไหนก็ระยะทางจะเท่ากันหมดนะฮะ ก็คือเขาจะเรียก สะดืออีสานนะฮะภาษา อีสานนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับ ธรรมะจะถามแม่ชีก็ ยินดีนะครับ เชิญนะครับ แม่ก็ให้โอกาสนะฮะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็คง ไม่ จิตมันไม่ปรุงแต่งหรือว่า มันยังไงฮะ
ต้องสังเกตความรู้สึกสิคุณก็อธิบายได้ตัว
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงนั่น
ครับ
นั่นแหละคือคำอธิบายของคุณ
ครับ คุณอู๊ดนะสวัสดีครับแม่ชีนะฮะ บุพารามนะฮะ วัดป่าบุพารามนะ ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามนะ เนี่ยเมื่อคืนแม่ก็ไม่ได้นอนนะอาจจะมี หาวบ้างแต่มันก็ไม่ง่วงใช่ไหมครับแม่
มันเป็นสภาวะของมัน
มันเป็นสภาวะธรรมนะที่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของขันธ์ นะฮะ
เราก็ภาวนาดิ
ครับ
มันจะบอกมาเลย
ครับ ครับสวัสดีครับ อาจารย์สมเกียรติครับต้องยุ่งอะไรดีครับงั้น คุณเฉลิม
ของหัวดิ
ครับ
อ๋อ ห้องก็กำหนดออกตัวมันวุ่นวายได้บทจัด
ครับ
มีความรู้สึกวุ่นวายไง ความรู้สึกได้วุ่นวายไง
เน็ตสะดุด เน็ตสะดุดนะฮะขออภัยนะฮะ ครับ
รู้สึกวุ่นวายไง
ครับ
กำหนดตามความรู้สึก
ครับ
รู้แล้ว
นะกำหนดตามรู้สึกตามอาการ
จะ ตามความรู้สึกเลย
ครับ
ก็ดับอยู่เพราะมันนั่นน่ะ
ไอ้หนึ่งเกิดไอ้หนึ่งดับ
เนี่ย
อยู่อย่างนั้นแหละ ครับ คุณ ABC สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ได้ยินเสียง <laughs> อะไรในป่าหลีดหลิงเลียไร
อืม
<laughs> นะฮะ เมื่อกี้นะแม่ถ้า ในขณะที่ เราอยู่กับเนี่ยตรงนี้ปัจจุบันแม้กระทั่งเสียงหลีดหลิงเรไรก็ไม่ได้ยินนะ แต่พอเราไปจับปุ๊บมันถึงจะได้ยินว่ามันกระทบมาเข้ามาในหู นี่แหละฮะคือสภาวธรรม นมัสการพระอาจารย์สงกรานต์นะภาพมัวไม่ชัด สัญญาณไม่ค่อยดีนะ ภาพมัวไม่ค่อยชัดใช่ไหมฮะสัญญาณไม่ค่อยดีเนาะ ขอ ถาม ผมนั่ง สมาธิมีแต่ความคิดมาก ชัด มีความคิดมาก ชัดเมื่อก่อน ไม่เคยเห็น ไม่เคยเป็นครับเพราะงั้น
ความคิด ความคิดไม่ใช่เหรอ เอาปัจจุ